สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านๆรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทเปิดประตูรั้วนะครับ หรือรีโมทที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ เราต้องเตรียมถ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ซื้อมา เม็ด มันเป็นถ่านเม็ดกระดุมนะครับ อันละ 50 บาท ใช้รุ่นนี้นะครับ CR 2016นะครับจำนวน 2 อัน แล้วก็มีไขควงนะครับ ตัวเล็ก เป็นไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ ไขควงอีกอันหนึ่งคือไขควงแบนนะครับ เอาไว้งัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับ เราพลิกด้านหลังนะครับ เราจะเห็นนี่นะครับ เป็น สกรูล็อกนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ เราใช้ไขควงแฉก ขันเกลียวออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พลิกอันนี้ด้านนี้มานะครับ ซึ่ง ทีแรกตรงนี้มันจะเป็นกุญแจเนาะ ทีนี้เขาเอากุญแจออกนะครับ ถ้าใครไม่มีกุญแจก็ กดให้มันเอากุญแจออกไปฝั่งนี้เนาะ แล้วก็งัดตรงนี้นะครับ งัดตรงนี้ ฝั่งที่มันจะออกคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นมีกุญแจนะครับ ตัวนี้มันจะออกนะครับ วิธีการงัดนะครับ งัดตรงนี้นะครับ งัดแล้วก็ดันขึ้น นิดเดียวครับ นี่นะครับ ออกแล้ว แล้วก็ดึงขึ้นครับ นี่ แล้วก็ระวังตรงนี้มันกระเด็นนะครับ นี่ เอามือจับไว้ จับไว้นะครับ ระวังมันกระเด็น ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงนะครับ ใช้ไขควงงัดที่ด้านข้างนะครับ โอ้ไม่ต้องไขควงก็ได้ครับ ใช้มือนะครับ นี่นะครับ นี่จะเห็นว่าเราต้องใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับ ถ่านกระดุม 2 ก้อน นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาของเขา ประมาณนี้ แล้วก็ไขควงดันออก ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะติดตรงนี้ เอาออกฝั่งนี้ นี่กระดุมของเดิมนะครับ เป็น CR 2016นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะของใหม่ เป็นของพนาเนาะ กระดุมนี้เราหาซื้อได้ตามร้านเซเว่นก็มีขายนะครับเซเว่นก็น่าจะราคาที่45 บาท แล้วก็โฮมโปรก็น่าจะมีนะครับโฮมโปรแล้วก็ บิ๊กซีนะครับ ราคาน่าจะถูก กว่านี้นะครับอันนี้ผมซื้อที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ พอดีว่าเขามีก็เลยซื้อมา2อัน หลังจากนั้นก็ใส่กระดุมเข้าไป นี่นะครับเอาด้านที่มีเครื่องหมายบวกนะครับไว้ข้างบน2 เม็ดเลย ลองกดดู มีไฟนะครับ ที่แรกผมลืมกดให้ดูนะครับว่าอาการยังไงนะครับที่แบตเตอรี่หรือว่าถ่านมันหมดนะครับ เดี๋ยวอธิบายก็คือว่าถ้าถ่านมันหมดเวลาเรากดเนี่ยครับเรากดแช่แล้วมันจะไอตัวสีน้ำเงินนะครับมันจะค่อยๆรีแล้วก็ดับลงไปนะครับ โอเคอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วเราก็มาประกอบนะครับ วิธีประกอบนะครับ เราใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ประกอบไม่ยากเนาะ มันเป็นอะไรที่ต้องเข้ารูปของมันอยู่แล้วนะครับ ใส่นี่ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับมือกดเข้าไป เดี๋ยวผมจะสอนวิธีประกอบตัวนี้นะครับ วิธีใส่นะครับเราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ฝั่งที่เป็นมีตัวกดนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาประกบตรงนี้ เวลาใส่นะครับก็เอาเงี่ยงนะครับ เงี่ยงตัวนี้นะครับ ใส่ให้มันลงรู ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับจะเป็นร่องเล็กๆนี่นะครับ ก็ไม่โฟกัสละ นี่นะครับ นี่นะครับให้มันลงร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่ต้องประกบนะครับแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาสักหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับได้หนึ่งรอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยประกบอ้าว หลุดเอาใหม่นะครับ ใส่ใหม่นะครับนี่ลงร่องแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาสักหนึ่งรอบ เสร็จปุ๊บแล้วก็กดนะครับ ทดสอบนะครับเวลาเรากดนี้มันต้องเด้งกุญแจต้องเปิด เห็นไหมครับนี่ รูมานี่แล้วกุญแจก็เด้งขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้นะครับ ใส่แบบนี้ นี่นี่นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ล็อกแน่นแล้วนะ หลังจากนั้นก็ขันน็อต เข้าที่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่านรีโมทเปิดประตูรั้วบ้านนะครับ ก็เสร็จแล้ว หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรคอยชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ